ทำไมครับ
ฉุกเฉิน
เปิดเครื่อง เปิดเสร็จทำไมต่อทีนี้
ถอดเสื้อผู้ป่วยออก
เปิดแล้วทำไมครับ ปิดปั๊ม
ฉีกซองหยิบแผ่นอิเล็กโทรด
ถ้ามีฝนต้องทำอะไรครับ ถ้าเกิดว่ามีน้ำต้อง
ลอกพลาสติกออก
มีเหงื่อ
แปะแผ่นโดยดูตามภาพ
พื้นเปียกทำได้ไหมครับ ใช้ได้ไหม
ลอกแผ่นฟิล์มอีก
ระวังฝนนะฝนนะ
ห้ามแตะตัวผู้ป่วย
ทุกคนถอย
อ่า
เห็นไหมครับเมื่อกี้เมื่อกี้ทุกคนเห็นไหมครับ
ห้ามใครเข้าไปใกล้ก็จะกันไว้เลยเข้าไม่ได้
เมื่อกี้ทุกคนเห็นอะไรไหมครับ
แนะนำให้ทำการช็อก
เมื่อกี้ทุกคนเห็นอะไรไหมครับ ที่น้องเอามือสอดเข้าไปเห็นไหมครับ ถ้าเกิดว่าเราปั๊มอย่างเดียวอ่ะปั๊มอย่างเดียวครับ แล้วเราบอกว่าทุกคนถอย
ทุกคนถอย
แต่เขา
เขาสนใจไหมครับ
เขาไม่เขาไม่ฟังค่ะเพราะว่าเขากำลัง CPR
เขาไม่ฟังเลยเพราะสถานการณ์จริงอ่ะคือปั๊มเห็นไหมทุกคนบอกว่าทำไมทุกคนต้องเงยหน้าขึ้นมา ต้องสนใจรอบข้าง เอ ดี มาแล้ว ทุกคนถอยก็ปั๊มไปไม่สนใจไหมครับ แต่ถ้าเกิดเรามือสอดเข้าไปครับ
ต้องสอน
สนใจไหมครับ
ทุกคนถอย
สอดไปทำไมต้องกางแขนครับ กางแขนทำไม
ไม่
กางใช่ไหมครับเผื่อมีคนเอามือมาจับอย่างนี้ต้องกันออกใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเราไม่กางแขนเลย ไม่ยกมือ เอามือลงครับ ทุกคนถอยถอยออกไม่มีสัญลักษณ์อะไรบอกเขาเลยอยู่ดีคนมา กดปุ่มช็อตปุ๊บเป็นไงครับโดนช็อตไหมครับช็อตด้วยใช่ไหมครับอ่าทีนี้เครื่องบอกว่าไงครับทีนี้ ห้ามสัมผัสตัวผู้ป่วย
ห้ามโดนตัวผู้ป่วย กำลังชาร์จ เตรียมช็อก
บางทีมันจะเป็นภาษาอังกฤษนะ
กดปุ่มสีแดงเพื่อทำการช็อก
ทุกคนถอยหนึ่งสองสามช็อก
กดกำลังทำการช็อก
เห็นไหมครับมองซ้ายมองขวาแล้ว
เริ่มทำการปั๊มหัวใจ
สลับกัน CPR
ปั๊มครับทีนี้เมื่อกี้เหนื่อยไหมครับคนที่ปั๊มไปตอนแรกเหนื่อยครับพักกันครับทีนี้สลับกันเลย ตามกำลังครับทั้งสองข้าง กางแขนออกทั้งสองข้างครับ พูดพร้อมกันครับประเมินสถานการณ์ ไฟ ควัน น้ำมัน แก๊ส พื้นไม่เปียกน้ำ สถานการณ์ปลอดภัยครับเยี่ยมแบบนี้ครับอ่าทำไมครับกางแขนออกทั้งสองข้างครับพูดพร้อมกันครับประเมินสถานการณ์ ไฟ ควัน น้ำมัน แก๊ส พื้นไม่เปียกน้ำ สถานการณ์ปลอดภัย สถานการณ์ปลอดภัยแล้วนั่งคุกเข่าลงครับ ไฟไม่ลุกไหม้ไม่มีไฟฟ้าดูดไม่มีควันไม่มีกลิ่นแก๊สรั่วไหลใช่ไหมครับพื้นไม่เปียกน้ำแล้วเข้าไปครับทีนี้ขั้นตอนต่อไปครับทำการปลุกเรียกครับสถานการณ์ปลอดภัยครับ เดี๋ยวมือวางไว้ที่หัวไหล่ก่อนครับ ใจเย็นๆครับเดี๋ยวไปพร้อมกันครับวาง วางไว้ที่หัวไหล่หรือบ่าทั้งสองข้างครับวางไปครับวางเลยครับ วางค้างไว้ก่อนครับวางค้างไว้ก่อนครับ เพื่อดูความพร้อมเพรียงกันครับปลุกเรียกนะครับเรียกคุณคุณคุณ โอ้โหปลุกอย่างนี้ไม่ตื่นแน่นอนครับตบแรงๆไม่ต้องกลัวหุ่นผมเจ็บครับคุณคุณคุณ คุณคุณคุณ ปลุกไปแล้วตื่นไหมครับ มีหือมีอืออะไรมาไหมครับ ไม่มีเลยใช่ไหมครับยกมือขวาขึ้นมา ยกมือขวาขึ้นมาครับมือซ้ายไปที่หน้าขาครับมือซ้ายไปที่หน้าขามือขวาขึ้นมาใช้ที่ติดหูครับ พูดพร้อมกันครับช่วยด้วยช่วยด้วย มีคนหมดสติ ช่วยโทรหนึ่งหกหกเก้า นำเครื่อง เอ อี ดี มาด้วย เอามือลงครับขั้นตอนต่อไปครับประเมินการหายใจครับยกมือซ้ายขึ้นมาครับ มือซ้ายขึ้นมาครับทำรูปตัว C ครับ ตัว C กดไปที่หน้าผากคุณครับ รูปตัว C ครับกดที่หน้าผากคุณยกมือขวาขึ้นมาครับสองนิ้วสองนิ้วสองนิ้วขึ้นมาเชยคางหุ่นไว้ครับ เชยคางหุ่นขึ้นมายกขาไกลๆขึ้นมา
เจอทางตรงนี้ค่ะตรงนี้ ตรงนี้ค่ะ
ท่านี้จะเป็นท่าเปิดทางเดินหายใจนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคนที่กล้าคลำชีพจรเราก็คลำชีพจรแต่ในคลาสนี้ผม เชื่อว่าบางคนก็ยังไม่กล้าคลำชีพจรเนาะก็เลยให้เป็นท่ากดหน้าผากเชยคางเป็นการเปิดทางเดินหายใจดูว่าตามองที่ตาเขาครับว่าตากระพริบไหมปากไอหรือเปล่าหน้าอกกระเพื่อมแขนขาขยับไหมครับเราจะประเมินการหายใจดู ไม่น้อยกว่าห้าไม่มากกว่าสิบแต่เพื่อความรวดเร็วนะครับเราจะนับแค่แปดพอครับนับหนึ่งถึงแปดพร้อมกันครับเริ่มครับ หายใจไหมครับ พูดพร้อมกันไม่หายใจ ซี พี อาร์ ทีนี้ครับมือข้างใดข้างหนึ่งครับวัดกึ่งกลางแนวราวนมทั้งสองข้างครับลากเส้นจุดตัดตรงกลางก่อน ลากมาครับเห็นไหมครับกึ่งกลางแนวราวนม ลากมา ลากมาเสร็จปั๊บ ลากเป็นตัดมาตรงนี้ครับพอได้ตำแหน่งแล้วชี้ตำแหน่งไว้ครับเอามือชี้ตำแหน่งไว้ ชี้ตำแหน่งไว้กึ่งกลางแนวราวนมโอเคครับ ลากเป็นจุดตัดมาไหมครับอืออะไรอย่างนี้ ใช่ครับตรงหัวนมนั่นแหละครับ <laughs> ตรงหัวนมนะครับอ่าได้หรือยังครับตรง ได้หรือยังครับตำแหน่งได้หรือยัง ได้แล้วครับทีนี้ ครับได้แล้วทีนี้ใช้ส้นมือของเราครับวางลงไปครับชี้ตำแหน่งได้แล้วใช้ส้นมือวางลงไปข้างไหนก็ได้วางลงไปเลยครับ
ต้องมาต้องมา
กึ่งกลางนะวางตรงกึ่งกลางเลยนะครับ มืออีกข้างล็อกมือประสานกัน ได้ตำแหน่งแล้วล็อกมือประสานกันล็อกมือประสานกันเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ไม่กลางไม่กลาง
ขาเนี่ยชิดติดหุ่นครับขยับเข้ามาชิดติดหุ่นเลยครับ ชิดติดหุ่นเลย
เราเราวางส่วนใหญ่อาจารย์ที่ส่วนใหญ่วางตรงเนี้ยไม่ตรง
ครับ ใช้ส้นมือนะครับส้นมือวางตรงกึ่งกลางเลยนะครับ
อยู่ร่องลม ไม่ใช่ร่องลมนะ ถ้าคนเอาที่วางมันจะท้องแตก ร่องอกนะคะ
กึ่งกลางนะครับมีใครที่กึ่งกลางขึ้นยกมือหน่อยนะครับ ไม่ไปปั๊มท้องนะใช้ส้นมือครับนี่ตรงร่องเลยครับ
วางมือข้างที่ถนัด
ข้างเอาจริงๆอ่ะถ้าเกิดตาม เอ เอช เอ เขาบอกว่าข้างไหนก็ได้
ข้างไหนก็ได้
ข้างไหนก็ได้
แต่คนของเรา
คนเราชอบบอกว่าเอาข้างที่ไม่ถนัดลงเขาจะว่าอย่างนี้แล้วอีกข้างนึงจะได้คุมคุมได้ปรับเวลาไปเรื่อย
แต่สำหรับพี่นะพี่พี่ถนัดข้างที่
ข้างที่เห็นไหมครับไม่เหมือนกันนะเห็นไหม
แล้วแต่เรา
ถ้าเกิดเป็นพี่น้องน่าจะบอกเอาข้างที่ถนัดลงก่อนใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเราสอนเขาจะบอกว่าเอาข้างที่ไม่ถนัดลงไปใช่ไหมครับอีกข้างนึง บางคนก็บอกมายกก้นขึ้นครับ เราจะไม่นั่งทับส้นเท้าตัวเองครับยกก้นขึ้นยกก้นขึ้นเสร็จแล้วกางเข่าออกครับกางหัวเข่าออก กางหัวเข่าออกมันจะเป็นสามเหลี่ยมพีระมิดขึ้นใช่ไหมครับเงยหน้าขึ้นมาครับทีนี้เงยหน้าขึ้นมาโอ้โห smart มากเลยครับ smart มากครับส่งเข้าไลน์พจวเลยครับ <laughs> โอเคครับเงยหน้าขึ้นมานะครับเวลาถ้าเกิดเราก้มหน้าเรารู้สึกหายใจ ติดขัดไหม หายใจไม่โล่งใช่ไหมครับถ้าเราก้มหน้าแต่เราเงยหน้าขึ้นไหมครับโล่งไหมครับให้ตึงตั้งฉากตรง
นะเวลากด
โน้มตัวขึ้นมาครับอีกยกตัวขึ้นมาครับใครที่นั่งครับยกตัวขึ้นมา แขนตึงตั้งฉากตรงเตรียมพร้อมนะครับสองนาทีเงยหน้าขึ้นมา
เป๊ะสุดยอด
โอ้ท่าเป๊ะมากเลยเตรียมพร้อมครับสองนาทีเริ่มครับนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองกดลึกไปสุดนะครับ
ตามจังหวะ ไม่ลึกไม่ลึกสองนิ้ว กดลงอีก แย่มีสมีดี
ไม่งอแขน
ฟังตามจังหวะกดให้ลึกสองนิ้ว
งอแขนให้ตรงครับตึงตั้งฉากตรงเงยหน้าขึ้นมา
อันนี้อย่าโยกอย่าโยกอย่าโยก
ไม่งอแขนครับ
ได้ค่ะได้ได้ได้สวย
เงยหน้าขึ้นมาครับเงยหน้าขึ้นมาโน้มตัวมาข้างหน้าเยอะแขนตึงตั้งฉากตรงเงยหน้าขึ้นมา
ดีมากดีมาก
กดลึกปล่อยสุดครับ
ในขณะเดียวกันปากเขาเรียกซอยแน่ซอยแน่คนใจหยุดเต้นมาเลยย่างมา
อ่า พี่น้องน้อยครับข้างหน้าสวยมากเลย
มาซอยมาซอยเอา เอ อี ดี มา
ไม่งอแขนนะครับ
งอแขนปากปากพูดได้
ตำแหน่งตำแหน่งให้อยู่ที่เดิมครับไม่งอแขนแขนตึงตั้งฉากตรงเงยหน้าขึ้นมา
เรียกได้
เงยหน้าขึ้นมาครับ
ช่วยได้
พี่น้องน้อยข้างหน้าสวยมากครับมายืนข้างหน้าสวยมากเลย
สวยมากสวยมากป้าดบ้านไผ่ตำรวจนี่ดีมาก
นี่เห็นไหมครับถ้าเกิดว่าเรากดพร้อมกันไหมครับจังหวะพร้อมกัน เห็นไหมครับจังหวะนี้ไม่งอแขนนะครับไม่งอแขน
สวยมากสวยมาก
ที่ข้างหลังครับ
ยอด
ตั้งฉากตรงครับไป
แขนอย่างงอนะ
ข้างหน้า
ทำแบบสบาย
ไม่งอแขนกำพอดีนะครับดึงไปขึ้นมาดึงไปเชิดขึ้นมาครับ เงยหน้าขึ้นมาครับแขนตึงตั้งฉากตรงเหนื่อยหรือยังครับเหนื่อยหรือยัง มองซ้ายครับมองซ้ายมองซ้ายมีใครผ่านไปไหมไม่มีครับ
มีใครมาหรือยังมีใครมา
มองขวาม ขวาหมอขวามีไหมไม่มีครับปั๊มต่อไปครับตอนนี้ไม่มีใครทำแบบนี้เลย
บริหารจัดการได้
โอ้ดีครับดีครับ
ก้าวให้ผมด้วย สามารถบริหารจัดการได้เก่งมาก
เออ ดีครับ เอ๊สุดยอดเงยหน้าขึ้นมาครับครบสองนาทีครับ ครบสองนาทีแล้วครับกลับมาประเมินครับกดหน้าผากเชยคางครับ ประเมินการหายใจกดหน้าผากเชยคางขึ้น ตาจ้องมองที่ตาของหุ่นครับดูตาดูปากดูหน้าอกดูแขนขา นับหนึ่งถึงแปดพร้อมกันครับเริ่ม มีสัญญาณการมีชีวิตไหมครับ มีไหมครับ ไม่มีนะครับไปเตรียมปั๊มต่อครับ
เออบ่มีกดอีกเด้
ไปเตรียมปั๊มต่อครับวัดวัดก่อนครับวัดก่อน